โอ้
อ่ะพี่พี่ค่อยๆนะครับระวังมันร่วงใส่
โอ้ใหญ่ใหญ่
เหนือทางใต้นะครับ
นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บภาพเก็บภาพก่อนเก็บภาพก่อนเก็บภาพ
มีปลา เก็บภาพหน่อยเก็บภาพหน่อยให้มัน
เดี๋ยว
ค่อยๆยกนะ
ดูแล้วมันสวย
เดี๋ยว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 
มีมีคนช่วยยกไหมเนี่ย
หนึ่งสองอ้าวโอเคครับ
แช่แช่น้ำไว้ก็ได้ครับไอเอาเอาแก้หางแล้วก็มัดปากวางไว้ตรงนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บภาพก่อนครับ
เลือกได้ครับตัวไหนเลือกได้ครับสนใจ
เอาเก็บภาพเนี่ย
ท่านใดสนใจปลาบึกนะครับโลละเจ็ดสิบบาทมาเลือกได้นะครับ
เก็บภาพเก็บภาพ โอ
ครับโลละเจ็ดสิบค้รับผม ค่าปลาน่ะ
โอ้มาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้ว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  โอ้มาแล้วมาแล้วเนี่ย นี่ครับตัวใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
มีมีคนช่วยยกอยู่นะครับเนาะ อ่ามัดหางนะครับเพราะว่าปลามันเลยแต่ช่างนะครับมันไม่ได้เอาแต่ช่างมาสองอันนะครับ มันต้องมัดหางและร้อยเหงือกถึงจะชั่งได้นะครับเนาะ ก็ไล่เลี่ยกันแล้วครับสิบเก้ายี่สิบไม่เกินนี้นะครับเนาะสิบเก้ายี่สิบ อ่ะพี่พี่ค่อยๆนะครับระวังมันร่วงใส่ขานะครับ
โอ้
มัดมัดตึงๆนะพี่อย่าให้มันหลุดนะครับ เพราะว่าปลาน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะครับถ้ามันร่วงใส่ขานี่
โอ้โห
มันมันถึงขนาดไปผ่าเลยนะครับเนาะค่อยๆครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
นี่ ทางพี่ตัวหนึ่ง นี่ ทางนี้หนึ่งตัวนี่ทางนี้
ต้องระวังต้องระวังให้ดีนะครับ
ทางนี้ก็มีหนึ่งตัวนะครับพี่น้องตัวใหญ่ โอ้ใหญ่เลยครับพี่น้องครับ โอ้ใหญ่ใหญ่
เหนือทางใต้นะครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
มีปลานิลนะครับ
ค่อยๆ
เออปลาเน่นปลา
อ่า
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยากให้ เยอะเลยมันไม่ได้เก็บภาพเราเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บภาพเก็บภาพก่อนเก็บภาพก่อนเก็บภาพ
เก็บภาพหน่อยเก็บภาพหน่อยให้มัน
เดี๋ยว
ค่อยๆยกนะ
ดูแล้วมันสวย
เดี๋ยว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 
มีมีคนช่วยยกไหมเนี่ย
หนึ่งสองอ้าวโอเคครับ ไปแล้วนะครับตัวนี้โอ้โหใหญ่มากครับตัวนี้ ใหญ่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 
เป็นหัวประมงเนาะกินข้าวเลยบ่ประมงนี่
เดี๋ยวผมช่วยครับเดี๋ยวผมช่วย หน้าผมแล้ว
ประมงหน่อยนะ
นี่ครับตอนนี้ยังไม่ทันแล้วอยู่ครับพี่น้องครับ
อาจจะหมดน้ำหมดอะไรก็แล้วแต่เด้อ ช่วยช่วยดูหน่อยกรรมการหมู่สี่อ่ะ
ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับยี่สิบเอ็ดมาแพ้เดียวป่ะครับ ยี่สิบเอ็ดกิโลครับตัวนี้ใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดกิโลครับยี่สิบเอ็ดกิโลเจริญโบเชตครับอันดับหนึ่งกี่กิโลเนี่ยโอ้ครับอันนี้ยี่สิบเอ็ดกิโลนะขายป่ะพี่หรือจะเอากลับบ้าน มันมันยังเต็มอยู่เลยนะเนี่ย มันยังเต็มอยู่เลยนะครับโอ้รุ่นยี่สิบโลนะครับ ขึ้นมาเยอะแล้วครับน่าจะประมาณห้าสิบตัวแล้วนะครับเนาะ แช่แช่น้ำไว้ก็ได้ครับไอเอาเอาแก้หางแล้วก็มัดปากวางไว้ตรงนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บภาพก่อนครับ
เลือกได้ครับตัวไหนเลือกได้ครับสนใจ
เอาเก็บภาพเนี่ย
ท่านใดสนใจปลาบึกนะครับโลละเจ็ดสิบบาทมาเลือกได้นะครับ
เก็บภาพเก็บภาพ โอ
ครับโลละเจ็ดสิบค้รับผม เอาไหมครับ เอาไหมจะลดให้ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
เอาปลาหมึกนะครับปลาหมึกนะครับ
โอ
โลละเจ็ดสิบ้บาทนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บภาพนะจะถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
เชิญที่กล้องอำนวยการนะครับ
มาอีกแล้วครับมาจากไหนครับนี่มาจากไหน
เดี๋ยวเด้อ
มาแต่เดชนะครับโอ้ทำไมมาแต่เดชหมานจังครับหมานกี่ตัวแล้วนี่
นี่ครับ โอ้
ทีมงานบ่าวอุบลนะครับพี่บ่าวอยู่สายนอกทีมงานเอาขึ้นมาสามโตเลยได้พี่บ่าว
สุดยอดนะครับพี่น้อง
ป๋าบุญเลือดได้ไอ้ช่วยช่วยมัดขึ้นอีกครับ ช่วยไม่ไม่มัดจะไปจับไม่ได้มัดมัดให้มันตึงครับนี่มัดตรงนี้เดี๋ยวมันค้ำนะครับ
ยอด
น่าจะยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับตัวนี้แต่ช่างดูได้กี่ข้างเนาะนี่เนาะ
สุดยอดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมัดให้มันตึงก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่นิ่งครับมันยังไม่นิ่งรอแป๊บหนึ่ง อ่านี่แหละครับมันมาแล้วขีดละสองนะครับขีดละสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเมื่อกี้ไปปัดโดนในช่าง เข็มมันน่าจะกระดิกเนาะอ่ะมันเป็นยี่ยี่สิบ
โอ้มาอีกแล้ว
ที่มันขีดละสองมันไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
นี่มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่มาอีกแล้วครับ
อ่ายี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบจุดแปด ครับยี่สิบจุดแปดครับชื่อ บุญเลิศป๋าบุญเลิศนะครับทีมงานบ่าวอุบลนะครับจากเดชนะครับป๋าบุญเลิศนะครับ อันนี้เอากลับบ้านเนาะ มันมันมันเต็มอยู่ครับพี่ <laughs> มันเต็มอยู่ครับ
เอาเดี๋ยวไปดู
ป๋าบุญเลิศนะครับเขียนด้วยเขียนยังป๋าบุญเลิศ
เดี๋ยวไปดูไปดูใกล้ๆ
ทีมงานจาก
โอ้
อ่าพี่บ่าวอยู่ไหนเนาะครับเนาะทีมงานเอาขึ้นมาสี่ห้าตัวแล้วเนาะครับ
มาตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ้าวเซียนมาจากทางไหนครับเนี่ย
อันนี้เขาขายครับเขาฝากขาย
อำเภอพายุบ่พายุศรีสะเกษเท่านี่บ่
อยากได้ตัวไหนครับเลือกเลือกเลยครับมีถุงนี่นี่
เซียนมาจากอำเภอพายุนะครับพี่น้องครับหมานคือกันครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่เลยครับ อำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษบ้านเท่านั่นเองนะครับพี่น้องครับ
สั่งแล้วบอก ปลาตะเพียนปลาตะเพียน อาใครได้ตะเพียนเยอะเอาขึ้นมาขายหน่อยนะครับเนาะ
ปลาตะเพียนปลานิลนะครับเอามาเลยครับเอามาเลยกองที่อำนวยการนะครับ
รออะไรไม่รอเงิน ฮะ ที่เมื่ออะไรนะรอเงิน
อ่ะเดี๋ยวขึ้นแล้วครับพี่น้องครับโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมถ่ายรูปกันแถวหนึ่งเข้าหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าน้องน้องพี่ชายอยู่ไหนคะ
อ่ะ โอเคครับ
มีทีมงานเขาจะกลับบ้านเนาะ เขาเขารอเงินเนาะ น้องพี่ชายอยู่ไหนคะ
โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ยพี่สุธีเอามาอีกแล้ว โอ้ย
ยอดสุดยอดสุดยอด
อุ้มเลยอุ้มเลยโอ้โหใหญ่จริงๆ
ยอดสุดยอด
อ้าว เอามาทำไมเยอะจังคะ มาถ่ายรูปเฉยๆอุ้มไหมอ่ะอุ้มไหมสักสามชั่วโมง
อ๋อ สามสิบโลเนี่ยอยู่ไหมนั่นน่ะ โอ้ใหญ่จริงๆ
อ่ะพี่สุธีนะคะพี่สุธี โอ้ย มันกล่องกล่องเอามาหรือยังเนาะที่น้องเอาไปนะ เอาใส่กล่องยศยศยศนู่นกล่อง แบงค์แบงค์เอากล่องให้พี่หน่อย เผื่อเขาเอาเป็นเนาะ อ่าพี่สุธีใส่อันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้มันประมาณสองโลสามโล อ่าสามโลพอดีนะคะเอามา อ่าเอา ตัวนี้กี่โลคะหักออกสามโลค่ะ อ่าสิบเก้ากิโลนะคะสิบเก้าโลนะคะ
พี่พี่บ้านปราสาทได้ได้ปลาอย่างไงพี่พี่บ้านปราสาท
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
พี่บ้านปราสาทได้ปลานิลมาขายเด้อที่กองอำนวยการเด้อบ้านปราสาทเนี่ย